วิวไต้หวันนะครับ จริงเป็นไม้ที่ติดดอกที่ข้อฮะ ดอกติดดกมากนะครับเนี่ย ผมให้ดู มันมีดอกทุกข้อเลยฮะ นี่นะ แล้วก็เป็นดอกทั้งปีนะฮะ เนี่ย ติดดอกทั้งปี ติดผลทั้งปีนะ เนี่ย ดูนะฮะให้ดูข้างบน มีผลนะฮะ นี่ฮะมีมดมี ติดผลอยู่ข้างบนนะนี่ ย้อนแสงนิด นี่ฮะ บนนี้เป็นดอกเพียบฮะ เนี่ยดอกตามข้อตามลำต้น เพียบเลยฮะ ติดทั้งปีจริงๆครับ แต่ถ้าให้ดีฮะถ้าปลูกเราต้องแต่ง อย่าให้สูงมากนะครับแต่งเอาสัก2 เมตรก็พอให้ออกข้างนะฮะ อย่าปล่อยสูงถ้าปล่อยสูงเดี๋ยวเราห่อไม่ได้ฮะจะเก็บก็ลำบากครับ นี่ต้นนี้ปล่อยบังเอิญต้นนี้ปล่อยสูงมา ปล่อยมาเป็นแบบตอนนี้ผมว่ามี5 เมตรแล้วมั้ง 5-6 เมตรนะเนี่ย นี่ผมต่อกระไดถ่ายดูฮะ